สวัสดีค่ะทุกคนก็จะมาแกะกล่องสุ่มนะคะ ถุงสุ่มมันเป็นถุงสุ่มจากมาจากสั่งมาจาก TikTok นี่ อยากได้อันนี้และอันนี้ อยากได้ทุกอันยกเว้นอันสี อยากได้ทุกอันยกเว้นอันสีน้ำตาลแล้วก็อยากได้ชานมไข่มุกด้วยนะ นี่เราสัมผัสกัน อ่ะ แกะก่อน ขอแล้วมีคุณภาพ โอเครู้เลยได้อะไร ไม่เอาละ ไม่เอาแล้วมั้ง เออไม่อยากได้อันนี้ แต่ก็ดีที่ไม่ใช่เสียงตานะ อุ้ยแต่หอมมาก อืมตาร้องไห้
นี่สวยดีอ่ะลูก
ตาร้องไห้ นี่กระเป๋า
ลองให้ทำไม
นี่ไงตาร้องไห้
อันนี้เหรออันไหนอ่ะ
ได้อันนี้ อยากได้อันนี
เฮ้ยอัน้นี้สวยนะลูก มันพายแบบไหนอ่ะพายแบบนี้โอ้พายแบบนี้
นี่ แล้วก็เปิด หากไม่มีการ์ดหรอ ไม่มีการ์ดอ๋อนี่ไง นี่การ์ดแข็งมาก
จะอัดไว้ทำไมเนี่ย
นี่จะถ่ายลง เออ <laughs> สวยมาก หอมมาก แล้วเก็บซองไว้นะครับ บ๊ายบายทุกคน จุ๊บ